ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักหรอกสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะ ถ้าไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ เอ้ยฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืมนี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่หน่อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นข่วงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งและฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างอยู่ในการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย
ช่วยฉันด้วยฉันติด
เขาดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs>
ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนมแต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเองฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ
ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม
งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิรีบเปิดฝาเร็วเข้า
มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย
ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่เยี่ยมเลยไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้งโอ้ไม่นะฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ
บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ
ฉันไม่คิดงั้น
บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ
ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา
เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย
ว้าวอร่อยจังเยี่ยม
ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ
เธอกำลังทำอะไรน่ะวิเวียน
ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน
โว้วเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยทำได้ดีมาก
งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน มันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ
อิจฉาจังเลยอ่ะ
ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย
ขอเราบ้างสิ
อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายล่ะ
ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกันวิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ
เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย เอาละเราจะเริ่มกันจากขนมแสนอร่อยอย่างมาการอง จูเลียได้แค่อันเดียว และแค่อีกไม่กี่ชิ้นสำหรับอีธานและส่วนเอมม่าได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
นี่ไม่ยุติธรรมเลยทำไมเธอถึงได้ใหญ่ที่สุดอะ
เซ็งสุดๆ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด
บางทีเรามาแบ่งกันดีไหม
โอ้ไม่ละ
ก็ได้ตามใจนี่มันเล็กมากๆเลย โอ้ยตาฉันยังใหญ่กว่าอีก
หยุดไร้สาระได้แล้วเธอทำให้ฉันกลัว ฮ่าฮ่าตลกดีนะอีธาน
ถึงเราจะไม่ได้เยอะแต่มันก็อร่อยมากๆเลย
เธอพูดถูก
ฉันยังหิวอยู่เลย
ฉันมีแผนแล้วล่ะเรามาแอบจิ๊กจากจานของเอมม่าดีกว่า
จัดไป
เอาล่ะนะ ได้มันแล้ว
ขออีกอันนะ
ไม่มีปัญหา
นี่พวกเธอเธอจะไม่เหลือให้เอมม่าเลยเหรอเดี๋ยวเธอก็สงสัยหรอก ให้ตายนี่มันเยี่ยมสุดๆเลย
และตอนนี้เราก็จะได้กินหนำใจแล้ว
ฉันถูกปล้นกลางวันแสกๆสามสองหนึ่ง
กระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้
เธอว่าแบบนั้นเหรอ
นี่ดูก่อน
ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ
อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ
ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วยเอ้ยกินอีก
รสชาติเป็นยังไงล่ะ
เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลย
โถอีธานที่น่าสงสาร
ปล่อยฉันเถอะเธอเริ่มเลยเอมม่า
ฉันมีทางเลือกหรือใช่ไหม หรือมี
อย่าแม้แต่จะคิด
โอ้ให้ตายนี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก
ฉันบอกเธอแล้วจูเลียกินสิ
อ๋อมีคนเรียกฉันพอดีอะ
นั่งลงและอย่ามาโกหก
ก็ได้ก็ได้
ดีขึ้นเยอะ
ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ
ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ
หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว
เธอกินกระเทียมส่วนฉันจะกินเธอ
ออกไปนะแค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม
โดนจังๆเลย
ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้วบางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น
ฉันหิวจะตายอยู่แล้วงั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีกด้วยวิปครีมและก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืมอร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า
ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์
เอาไปสิ
ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะ ส่งมาให้ฉันที
อันนี้
โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที
เอานี่ไป
โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลย จูเลียได้ไม่น้อยกว่า แต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็สู้ๆนะ อ๋อ
ถอยไปมันเป็นของฉัน
ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะ
มันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย
ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม
ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า
หยุดอวดได้แล้ว แล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะฉันจะหลอกเขาเป็นไง จากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน
อะไร
ดูตรงนั้นสิ
เออ
มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะ
อะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่
เราหลอกเธอนะ
เอาคืนมานะพวกหัวขโมย
หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อ น่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่ แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋ออ้ายเปรี้ยว เออ
ไม่ไหว
ต่อเลยอีธาน
ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว
ง่ายมาก ถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ ฉันรับไม่ไหว เออ
อย่าถุยนะ
แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ
ไอเดียดีมากจูเลีย
ฉันมีกอกด้วย อีธานส่งแก้วมาให้ฉันที
จัดไป
ว้าว มันได้ผล แก้วเดียวไม่พอ
ไม่ต้องห่วง
เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ
อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย
และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่
เอาจานนี่ไปด้วยสิ
หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีละอีธาน
ใช่เลยฮอทดอก
หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตามอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย
และฉันล่ะ
เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย
ดูก็รู้แล้ว
อีธานจัดเลย
นี่มันลาบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ
แน่นอน
เจ๋ง ฉันไม่แบบพิเศษเหมือนกันนะ
อีธานว้าวว้าวสุดๆเลย
ฉันหยุดไม่ได้แล้ว
ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะ อ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ
อีกอันเหรอเยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้
โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว
จบได้สวยมากเลยใช่ไหม
จูเลียได้ตกสูงเลยอีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ
ฉันพร้อมแล้วมาเลย
ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย
พวกเธอเห็นนี่ไหม
ไม่มีทาง
โว้ว
สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะพวกเธอหลับไปทั้งหมดนี่จะอยู่ในปากฉันนี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลยเย้
ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่าแต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง
ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดียแค่เวทมนต์นิดหน่อยแล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะนี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์
แต่ทำได้ยังไงอะ
ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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  ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้มันได้ผล เฮ้
จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วยเอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน ว้าวมีช็อกโกแลตทวิกซ์เยอะเลย
เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอ พวกเธอโชคดีนะสิ ส่วนฉันได้คนเดียวเอง
นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย
อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ
อ้าวอย่านะช่วยด้วย
ไม่เอานะ เลิกร้องได้แล้ว ไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อย แต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหาก หรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉัน ฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ
ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียว แต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลย มันอร่อยทุกครั้งที่ได้กิน โดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ
นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว
หยุดบ่นได้แล้วนะ ดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่ งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย
ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะงั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไงพูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีกจากนั้นก็วางให้เข้าที่มาเริ่มสร้างตึกกันเลย
โอ้ใช่เลย
ดูสิ่งที่ฉันทำสินี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลยถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยมันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้
เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้ว แน่นอนฉันรู้ มาเริ่มกันเถอะ
แปลกจังทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้เอ้ย ช่วยด้วย
โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ
พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ยมันช่วยชีวิตฉันไว้เลย
อะไรกัน ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่า
เธอไม่มีโชคเลย
ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่ มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหม
พอสักที มาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิลูกตาฉันออกมาด้วยเออ
อะไร
ลูกตานะสิ
ไอ้ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆโอ๊ะโอ๊ะอะไรเนี่ย
ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอและทุกอย่างจะโอเค
นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลยฉันชอบกินมาก
What?
อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ยสยองสุดๆเลย
ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่สิมันเหมือนมากแต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรองั้นดูฉันนะถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ
ไม่เธอห้ามแตะของฉันนะฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก
ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะงั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว
What?
อะไรกันเนี่ยทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย
เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย
เออเรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลยแต่เธอไม่
แค่อันเดียวเองฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำมันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
เธอลงไปใต้โต๊ะทำไมนะ
ทำไมนั่นเหรอฉันก็ต้องกินมันอยู่ดีเพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ
ได้เลยง่ายจะตายฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย
ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลยเหมือนเด็กผู้หญิงเลย
ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
เออ ใช่ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลยเยี่ยม นี่เจ็บนะก็มันอร่อยนี่อร่อยสุดๆเลย
ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่
มันอร่อยมากเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆเจ๋งที่สุดเลย หลบแล้ว พายุมาแล้ว
นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ
เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอกเราต้องหยุดเธอแล้ว
ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล
เกิดอะไรขึ้นช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลีบรอกโคลีงั้นเหรอแต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ เออมันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ
หยุดขุดได้แล้ว
หยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโตพวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ
โอเคถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลยเหมือนกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลยฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน
โอ้น้ำขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต
จริงเหรองั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิแต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะเป็นบรอกโคลีอ่ะ
กินเหรอแต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลยฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆบรอกโคลีนี่มันห่วยสุดๆฉันกินไม่ไหวแล้วอะ
หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย
หยุดหัวเราะนะจูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอแต่มันใหญ่มากเลยฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อรู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาวไหนไหนได้จริงๆก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมดน่าสินเกินไปแล้ว
โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ
เอ้ยจะอ้วกดูสิฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย
นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสินี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ
ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ
ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว
ไม่ใช่แค่น้อยนะแต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ ไอโฟน จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลยตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วและก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก อืมอร่อยสุดๆฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว
ได้เลยดูนะฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ย ผิดพลาดนิดหน่อยอะ
นิดหน่อยเหรอ เธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว
อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะ สีเหลืองก็ได้
แน่นอนว่าไม่ ไม่มีทาง มันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากสีไหนดี อืม ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยละ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow.
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
Wow.
จริงๆ นี่คือสีโปรดของฉันเลย ฉันนี่โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วลูกกวาดนี้มันอร่อยสุดๆ
ขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ ว้าวมันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลย ไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย
ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิ ฉันไม่โลภมากหรอก มันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์